สวัสดีครับ พบกับรายการสายตรงอินไซด์นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกพื้นฐานนะครับของบริษัท IPO น้องใหม่นะฮะ แอดเทค ฮับ หรือว่า ADD นั่นเองนะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ให้บริการนะครับในการสนับสนุนบริการดิจิทัลนะฮะคอนเทนต์พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้กับผู้ประกอบให้กับผู้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่นะและประกอบธุรกิจสื่อ โฆษณาออนไลน์บนแพลตฟอร์มในกลุ่มของบริษัทเองนะถือว่าเป็นน้องใหม่ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ต้องบอกเลยว่า ตัวของ ADD เองนี่จะโลดแล่นบนกระดานหุ้นในวันพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับ ถือว่าเป็นน้องใหม่ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของน้องใหม่ตัวนี้ผมเข้าไปดูในเรื่องของ กำไรแล้วต้องบอกเลยว่าโอ้โหกำไรเขามีความต่อเนื่องอย่างน่าสนใจนะรวมถึงตัวของอัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่า อาร์ โอ อี ต้องบอกเลยว่าโอ้โหโตแบบว่าจากปี หกหนึ่ง นะครับ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มาปี หกสอง drop เล็กน้อยนะ สี่สิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ พอมาปี หกสาม เนี่ย อาร์ โอ อี เขากระโดดไปถึง แปดสิบเอ็ด จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ ถือว่าเป็นที่แบบว่าเป็นหุ้นนะเรียกว่าเป็น Growth Stock ตัวหนึ่งที่กำลังจะมาเป็น น้องใหม่ในกระดาน เอ็ม ไอ นะตอนนี้ผมอยู่ในสายกับคุณชวัลบุญประกอบศักดิ์นะประธานเจ้าที่บริหารบริษัท แอดเทค ฮับ จำกัดมหาชนหรือว่า ADD แล้วนะฮะเรียกว่าสวัสดีครับคุณชวัลครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับผมเมื่อกี้นี้ผมเกริ่นนะในแง่ของธุรกิจแบบคร่าวๆนะรวมถึงตัวของ อาร์ โอ อี นะเรียกว่าถือว่ามีความโดดเด่นนะอยากจะให้ทางคุณชวัลช่วยเล่าหน่อยครับว่าประวัติของ แอดเทค ฮับ หรือว่า ADD เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรทำไมจึงแบบว่าแหมมา ทำธุรกิจด้านนี้ครับผม
ครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับสำหรับคำถามนะครับ บริษัท แอดเทค ฮับ นะครับ หรือ ADD หรือ แอด นะครับ เรียกว่าอยู่ในอุตสาหกรรมเป็น อุตสาหกรรมดิจิทัลนะครับ ทำการค้านะครับ เป็นพันธมิตรควบคู่กับผู้ให้บริการดิจิทัลรายใหญ่ของประเทศไทยนะครับ อุตสาหกรรมที่ที่หมายถึงดิจิทัลแน่นอนนะครับ คงหนีไม่พ้นอุตสาหกรรม telecom นะครับ ผู้ให้บริการ telecom ทุกรายนะครับ ก็เป็นผู้นำในโลกดิจิทัลนะครับ วิวัฒนาการที่พวกเราเห็นก็ตั้งแต่ ยุค สองจี สามจี สี่จี จนปัจจุบัน ห้าจี แล้วนะครับ
อืมครับผม
อุปกรณ์ดิจิทัลที่ติดตัวเราทุกคนคงหนีไม่พ้นสมาร์ทโฟนนะครับ เรียกได้ว่าผมมั่นใจว่า แฟนรายการทุกท่านเนี่ยในมือมีสมาร์ทโฟนแน่นอนนะครับ จุดนี้เองเนี่ยทำให้กลุ่มบริษัท แอดเทค ฮับ เราเนี่ย มากกว่า สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ร่วมให้บริการในหมวด Digital Content Support มานะครับ ตั้งแต่ยุค สองจี สองจี จนมาถึง สามจี สามจี เนี่ยมีแอปพลิเคชันเกิดขึ้นมากมาย การใช้งานบนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยอัตราการเติบโตสูงขึ้นทุกปีนะครับ ประชากรซิมการ์ดนะครับมีมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านซิมการ์ดในปัจจุบันนะครับ ซึ่งมากกว่าประชากรไทยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร ก็มีหลายท่านนะครับ ถือมากกว่าหนึ่งเครื่องมากกว่าหนึ่งซิม นะครับ บริษัท แอดเทค ฮับ เนี่ยร่วมให้บริการเป็นในลักษณะ บี ทู บี นะครับ ร่วมกับค่าย Telecom Provider นะครับ ในมิติที่เรียกว่าเป็นส่วนของ Back End Software นะครับ ในการทำ Digital Content Support นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ค่ายมือถือทุกค่ายเนี่ยมี Subscriber หลายสิบล้านรายนะครับ
อืมครับผม
ค่ายมือถือเนี่ยทราบดีว่าลูกค้าแต่ละรายแต่ละกลุ่มเนี่ยชอบอะไรเหมือนกันหรือแตกต่างกันนะครับ ในหมวดที่เป็น Digital Content เนี่ยเขาก็ทราบว่ามีหลายมีอยู่กลุ่มค่อนข้างใหญ่ที่ยังคงชื่นชอบการบริโภค Digital Content ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ และรับชำระเงินผ่านซิมการ์ด นะครับ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยการที่มีบริษัท แอดเทค ฮับ ขึ้นมาเป็นพันธมิตรเนี่ยก็ช่วยต่อยอดนะครับ แล้วก็ช่วย เรียกว่านำส่ง service นะครับ แล้วก็คุณภาพการบริการซึ่งตอบโจทย์ตรงตามที่ลูกค้าของคู่ค้าเราต้องการครับผม
อืมครับผมเอ๊ะตัว บี ทู บี เนี่ยเราทำอะไรให้กับฝั่งของ โอเปอเรเตอร์ฮะตรงนี้ที่แบบว่าเอาฟังแล้วปุ๊บนะคนผู้ชมผู้ฟังเนี่ยสามารถแบบแบบอ่ะรู้เลยว่าเฮ้ยนี่นี่คือตัวของตัวแอดนะนี่คือตัวของ แอดเทค ฮับ นะ
ครับผม จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ในหมวดซอฟต์แวร์นะครับที่เกี่ยวเนื่องกับดิจิทัลที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรม telecom เนี่ย ผมให้เห็นภาพมีสองมิตินะครับมิติแรกจะเป็นเรื่องของ front end software นะครับและก็อีกมิติหนึ่งคือจะเป็นเรื่องของ back end software front end software เนี่ยให้เห็นภาพก็คือแอปพลิเคชันต่างๆที่พวกเราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram TikTok หรือ ไลน์ นะครับอันนี้คือ front end software
ครับผม อืม
ก็จะมีบริษัท ที่พัฒนาแอปพลิเคชันลักษณะนี้เกิดขึ้นมากมายนะครับหรือแม้กระทั่งเกมออนไลน์นะครับส่วนของที่บริษัท ADD หรือ ADD ที่เราทำร่วมกับค่ายมือถือเนี่ยจะเป็นในส่วนของ back end software นะครับเป็นแพลตฟอร์มการบริหารจัดการนำส่งและก็คล้ายๆ e-logistics นะครับนำส่ง Digital Content Digital Service นะครับแล้วก็ทำการ เก็บค่าค่าใช้บริการผ่านซิมการ์ดนะครับในส่วนนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เวลาเราชมระบบบอกรับสมาบอกทีวีบอกรับสมาชิกใช่ไหมครับสมัยนี้จะมีวิดีโอให้เราสามารถ
ครับผม
เช่าดูได้เป็นเรื่องๆในการชำระเงินใช่ไหมครับ
อืม
ก็จะมีลูกค้านะครับที่สะดวกผูกบัตรเครดิตในการชำระเงินนะครับและอีกหลายส่วนที่ไม่ไม่สะดวกในการผูกบัตรเครดิตใช่ไหมครับก็ชำระเงินผ่านขั้นตอนการเรียกว่าเก็บเงินผ่านซิมการ์ดนะครับหรือตัดเงินในซิมนะครับก็จะมี
อืมครับ ครับผม
mechanic ในการกดเข้าไปเพื่ออ่าแจ้งความประสงค์นะครับที่จะตัดเงินห้าสิบบาทเพื่อ unlock หนังซีรีส์ เอ บี ซี เพื่อมาดูใช่ไหมครับ process การทำงานลักษณะนี้เนี่ยครับก็จะเป็น
อืม
process ซึ่งเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ทาง ADD นะครับร่วมให้บริการกับค่ายมือถือ
อ
นะครับหรืออย่างในแอปพลิเคชันนะครับชั้นนำนะครับที่ผู้บริโภคนะครับต้องการที่จะซื้อ
ืม
coin นะครับหรือซื้อเรียกว่า digital content ในในแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับเสียงรอสายลักษณะนี้นะครับลักษณะของการซื้อ coin เนี่ยถ้าท่านใดไม่สะดวกตัดเงินผ่าน credit card นะครับไม่สะดวกตัดเงินผ่าน wallet ต่างๆนะครับทางเลือกในการชำระเงินโดยการตัดเงินในซิมการ์ดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งทางเลือกลักษณะนี้ถ้ามีการใช้งานก็เรียกว่า เป็นส่วนที่แพลตฟอร์มที่ทาง ADD เนี่ยร่วมให้บริการกับค่ายมือถือครับผม
อืมครับผมนะถือว่าเป็นอะไรที่มันก็เป็นหลังบ้านเนาะพูดง่ายๆนะพูดง่ายๆนะฮะ
ครับ
อยู่เราตั้งมาสิบห้าปีแล้วนะแต่ทำไมเราจึงแบบว่าแหมเพิ่งแบบ สนใจจะเข้ามาสู่ตลาด เอ็ม เอ ไอ ฮะคุณชวันฮะ
ต้องเรียนครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับเราอยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยมามากกว่าสิบห้าปีใช่ไหมครับเรามี
ครับผม
เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับ ค่ายมือถือทุกค่ายนะครับก็เรียกว่าเป็นคู่ค้าเป็นพันธมิตรเรานะครับประสบการณ์เนี่ยครับทำให้ทำให้เราได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจและความไว้วางใจผมต้องเรียนอย่างนี้ครับงานในส่วนที่เป็น บี ทู บี Software เนี่ยนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเดียวก็เป็นงานที่ Operator ทำเอง นะครับแล้วพอถึงจุดที่เรียกว่า Ecosystem งานหลายๆส่วนเนี่ย Operator ก็เริ่มหาพันธมิตรที่จะ outsource งานนะครับเพื่อมาช่วยรับผิดชอบนะครับ
อืมครับผม
แล้วก็ ตอบโจทย์ผู้บริโภคหรือ Subscriber ของเอ่อของ Operator นะครับจุดนี้เองเนี่ยจึงทำให้บริษัท แอดเทค Hub ของเราเนี่ยมองว่าการที่เราจะต้องจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เป็นเครื่องสนับสนุนในการที่จะต่อยอดธุรกิจเราให้เติบโตได้มั่นคงและยั่งยืนขึ้น เพราะว่าอะไรคู่ค้าเรานะครับอย่างที่เรียนบริษัทเนี่ยเป็นเป็นผู้ผลิตนะครับพัฒนานะครับแพลตฟอร์ม
อืม
บี ทู บี นะครับคู่ค้ารายใหญ่ของเราก็คือค่าย telecom นะครับฉะนั้นการที่เรายกระดับบริษัทในการจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยผมว่าจะช่วยสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นในการที่จะ ร่วมให้บริการคู่กับคู่ค้าของเราครับผมก็เลยเป็นที่มาว่า
อืม
ผม plan ที่จะจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ มาสามปีนะครับตั้งแต่ปีหกสองนะครับก็วันนี้ก็เรียกว่าได้รับการ approve เรียบร้อยนะครับผม
ครับผมนะเห็นว่าปิดการขายไปแล้ว IPO สี่สิบ ล้านหุ้นราคาหุ้นละ สิบเอ็ด บาทต่อหุ้นนะครับผล การจองเป็นยังไงบ้างครับคุณชวันครับ
ก็เรียกว่าเราได้รับการตอบรับ เกินคาดนะครับเราได้ข้อมูลจากทาง ผู้จำหน่ายนะครับ underwrite เราอะนะครับและผู้รับประกันการจัดจำหน่ายเนี่ยก็บอกว่ามีมีมีคนติดต่อเข้าไปเกินคาดนะครับก็ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับเรียกว่าเรียกว่าบุ๊กหมดกันตั้งแต่ยังไม่ครบเวลาเลยด้วยครับผมก็ก็ต้องน่ายินดีขอบคุณครับ
อืม <laughs> ครับผมนะ IPO สิบเอ็ด บาทต่อหุ้นเนี่ยเราเราปั้นเราทำมา สิบห้า ปีกว่าเนี่ยเรา happy ไหมกับที่เขากำหนดราคา pricing เราว่าเอ๊ะเราเนี่ย สิบเอ็ด บาทต่อหุ้นตรงจุดนี้ฮะ
จริงๆผมเรียนอย่างนี้นะครับราคาเนี่ยผมเองเนี่ย ได้มุมมองมาจากทางนักวิเคราะห์นะครับแล้วก็ที่ปรึกษานะครับเป็นราคาซึ่ง ใช้ราคามาตรฐานของตลาด ในการกำหนดค่า พี อี นะครับซึ่งทางผมเองก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับผม
อืมครับผม เราเคยมองไหมว่าเอ๊ะว่าถ้าเทียบกับเอ่อ ถ้าเป็นในต่างประเทศเนี่ย pricing ของเราเนี่ยกับของเมืองนอกนี่เป็นยังไงฮะพอเรามีพอมีข้อมูลไหมครับในจุดนี้ฮะ
ผมเรียนว่าต้องเรียนอย่างนี้นะครับถ้าดูจากอัตราการเติบโตเฉลี่ยย้อนหลังเนี่ย ผมผมเรียกว่าระดับราคาที่นำเสนอขายเนี่ย สมเหตุสมผลไปในในทางที่ไม่แพงมากด้วยครับ
อืมครับผมไม่แพงมากนะฮะ
ครับ
เงินเราปิดการขายแล้วอ่ะสี่สิบล้านหุ้นอ่ะเราเอาเงินเนี่ยจะเอาไปทำอะไรบ้างครับสำหรับเงิน
ครับผม
IPO ในครั้งนี้ครับผม
ครับผม ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเอ่อเงินทุนที่เราสามารถระดมเพิ่มได้เนี่ยสี่สิบล้านหุ้นทั้งหมดที่เราขาย IPO ในครั้งนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่ issue ใหม่ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มีไม่มีนำหุ้นเก่ามาร่วมขายนะครับฉะนั้นเงินที่เรา raise ขึ้นมาได้เพิ่มในครั้งนี้เนี่ยเราจะไปเพิ่มในส่วนของเงินทุนหมุนเวียนขยายทีมงานนะครับอย่างที่นำเรียนคือเรามีความเชี่ยวชาญในการทำ บี ทู บี Platform นะครับซึ่งจุดนี้เองเนี่ย โอกาสในการที่จะขยายหน้างานเนี่ยมีสูงนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับให้ลองมองภาพนะครับคู่ค้าเราทุกรายเนี่ยค่ายมือถือทุกรายเนี่ย มีบริษัทต่างชาติระดับโลกถือหุ้นทั้งนั้น
อืมครับผม
ถูกไหมครับแล้วบริษัทชาติระดับโลกเนี่ยไม่ใช่ลงทุนแค่ telecom ในประเทศไทยเขาลงทุนทั้งภูมิภาคถูกไหมครับแล้ว solution ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าเป็น
อืม
บี ทู บี นะครับซึ่ง solve pain นะครับของ business เหมือนกันนะครับลดต้นทุนเพิ่มโอกาสสร้างรายได้เนี่ย opportunity ที่เราจะได้รับการ refer นะครับหรือบอกต่อนะครับผมว่าสูงและจุดนี้เองเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยเราต้องขยายทีมงานเพื่อรองรับนะครับงานปริมาณงานที่มากขึ้นนะครับจุดนี้เองเราจะใช้เงินที่เรา raise ได้ในครั้งนี้มาขยายทีมงานมามาเสริมในสิ่งที่เราแข็งแกร่งนะครับให้ให้มียอดขายให้มีปริมาณงานให้มีโปรเจกต์ซึ่งมากยิ่งขึ้นไปครับผม
อืม เห็น IPO ส่วนใหญ่เวลาเขาจะส่วนใหญ่แล้วกันฮะส่วนใหญ่เวลาเขาจะ IPO เนี่ยเขาจะ เงินส่วนหนึ่งเขานอกจากเอ่อไปขยายธุรกิจขยายกิจการเป็นทุนหมุนเวียนเขาจะเอาไปแบบว่าชำระคืนเงินกู้
ครับ
ตัวแอดเองมีมีเงินกู้มีอะไรไหมฮะจุดนี้ฮะ
ต้องเรียกว่าเอ่อ เงินกู้ของเราเนี่ยเป็น เป็นเงินกู้ตามมาตรฐานบัญชีก็คือมันเอ่อบริษัทเรามาตรฐานบัญชีชุดใหม่ใช่ไหมครับให้แปลงตัว ค่าเช่าออฟฟิศเนี่ย เป็นเสมือนเอ่อเป็นเป็นตั้งเป็นหนี้ นะครับ ฉะนั้นใน book เนี่ยเรียกว่าหนี้สินเราต่ำมากเลย ไม่หนี้สินทางการเงินที่เกี่ยวกับการกู้เงินสถาบันทางการเงินมามาใช้ในธุรกิจเนี่ยไม่มีเลยนะครับ
โอ้เหรอฮะ
ใช่ครับ
อืมโอ้โหแทบปลอดหนี้เนาะนี่เนาะ
เรา ใช่ครับเราปันผลสม่ำเสมอทุกปีนะครับเรียกว่าเรากำไรสุทธิแล้วหักสำรองตามกฎหมายเราปันผลทุกปีครับผม
อืมนะฮะเรียกว่าดูผมดูจากกำไรนะครับปีหกหนึ่งนี่เรากำไรยี่สิบเก้าล้านนะครับปีหกสองกำไรสามสิบเก้าล้านพอมาปีหกสามนี่กระโดดขึ้นมาถึงเจ็ดสิบสองล้านมันทำไมกำไรมันก้าวกระโดดอย่างนี้ฮะคุณชวันครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับ ถ้าในเนื้อหา filing ใช่ไหมครับเรามีหมวดธุรกิจอยู่สามหมวดนะครับหมวดแรกเรียกว่า Digital Content Support นะครับ
ครับผม
หมวดที่สองเนี่ยเรียกว่า Digital Solution นะครับหมวดที่สามคือ Online Advertising นะครับหมวดที่สองเนี่ยตัว Digital Solution เนี่ยคือแพลตฟอร์มที่ที่ผมนำเรียนว่า ผมร่วมให้บริการกับค่ายมือถือในลักษณะของ บี ทู บี นะครับแพลตฟอร์ม จุดนี้เองเนี่ยตัวนี้เองเนี่ยเรียกว่า Engine ที่เราสร้างพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเริ่ม generate เต็มร้อยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงทำให้ผลประกอบการออกมาค่อนข้างดี
อื
นะครับด้วยความที่บริษัทเราเนี่ยพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาเองนะครับเขียนโค้ดกันเองตั้งแต่บรรทัดแรกจนแพลตฟอร์มพร้อมให้บริการเนี่ยทำให้ต้นทุนหลายส่วนเนี่ยซึ่งเป็นต้นทุนคงที่ไปแล้วนะครับแต่โอกาสทำกำไรเนี่ยเป็นเป็นเรียกว่าเป็น
ม
beauty ของบริษัทเลยสัญญาที่เราทำกับคู่ค้าเนี่ยเป็นรูปแบบสัญญาเนี่ยเรียกว่าส่วนแบ่งรายได้ นะครับแปลว่าอะไรแปลว่า
อ๋อ
เราไม่ได้รับค่าจ้างในการพัฒนานะครับ แต่เราได้ร่วมให้บริการนะครับ แล้วก็ดูความสำเร็จของแพลตฟอร์มที่เรา พัฒนาขึ้นมา เรียกว่าถ้ามีผู้ใช้ใช้มาก โอกาสที่เราได้รายได้ก็ได้มากนะครับ จะไม่ถูก
อืม
limit ครับผม
ครับผมเรียกว่าเป็นการลักษณะของการ sharing นะพูดง่ายๆ
ใช่เลยครับ
เออครับผมนะฮะเส้นทางที่เราตัวแอดเข้าตลาดหุ้นเองเนี่ยนะคุณชวันในฐานะที่เป็นเบอร์หนึ่งนะฮะของแอดเองเนี่ย ทิศทางในข้างหน้าเนี่ยหนทางข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรครับ
ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับ ชื่อ แอดเทค Hub นะครับ ก็มีความหมายตรงตัวนะครับ คือเรามองว่าเราอยากจะเป็น hub ในการ add เทคโนโลยีให้ทุกอุตสาหกรรม นะครับ ณ วันนี้สิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็แล้วก็เป็นธุรกิจหลักของเราเนี่ย เราอยู่เกาะกับแกน megatrend กับ เรียกว่าเป็น digital provider รายใหญ่นะครับ ที่เป็นเรื่องของ infrastructure ก็คือค่ายมือถือนะครับ เราก็ทำได้ดีนะครับ แล้วเราก็ทำอยู่ ผมมองว่าในอีกหลาย ๆ อุตสาหกรรมเนี่ยที่ต้องการใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วย transform นะครับ ไปกับยุค new normal นะครับเพื่อรองพฤติกรรมในโลกยุคดิจิทัลนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เห็นกันมากก็จะมีวงการธนาคารถูกไหมครับ หรือแม้กระทั่งวงการช้อปปิ้งเองนะครับ
ครับผม
ห้างสรรพสินค้านะครับ ก็เริ่มกลับมาให้ความสำคัญกับโลกการช้อปปิ้งออนไลน์ตามวิถีชีวิตยุคใหม่กัน ผมมองว่าด้วยศักยภาพความเป็น tech company ของบริษัท แอดเทค Hub ของเราเนี่ยนะครับ และความเชี่ยวชาญที่เราร่วมให้บริการกับค่ายมือถือ manage transaction วันหนึ่งหลายสิบล้าน transaction ประสบการณ์จุดนี้เนี่ยผมว่าผมว่าเป็นเป็นจุดแข็งนะครับ
อืม
ซึ่งทำให้เราเนี่ยหลังจากจดทะเบียนในตลาดทรัพย์แล้วเนี่ยคงมีโอกาสได้เข้าไปร่วมนะครับทำธุรกิจร่วมกับอีกหลายอุตสาหกรรมนะครับ ที่ต้องการที่จะใช้เทคโนโลยีในการ transform และต่อยอด opportunity ของแต่ละอุตสาหกรรมขึ้นไปครับผม
อืมครับผมเอ๊ะในแง่ของการแข่งขันเองที่ทำแบบเดียวกับ แอดเทค ฮับ เนี่ยเป็นยังไงครับ คุณชวันฮะ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ต้องแยกเป็นสองมิตินะครับ มิติที่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นในหมวดอุตสาหกรรม telecom เนี่ย ผมต้องนำเรียนว่าอย่างที่เรียนไปคือเดิมเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ telecom provider หรือ operator เนี่ยทำเองอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะมีทีม in-house ในการ maintain module ลักษณะที่ผมให้บริการนะครับ แต่ด้วย ยุคที่เรียกว่าการเข้ามาของดิจิทัลนะครับ Ecosystem เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งทุก operator เนี่ยให้ความสำคัญนะครับ Ecosystem เนี่ยอย่างเช่น คนผลิตคอนเทนต์เนี่ยหลังจากที่ Network Infrastructure เนี่ยดีขึ้นเทคโนโลยี สามจี สี่จี ห้าจี สมาร์ทโฟนราคาถูกลงเนี่ยเกิด Content Creator ขึ้นมากมาย ถูกไหมฮะ ยูทูบเบอร์เกิดขึ้นมากมาย ก็สามารถผลิตคอนเทนต์และไปให้ผู้บริโภคสามารถรับชมผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับเนี่ยลักษณะนี้เรียก Ecosystem ชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง
อืมครับผม
ในส่วนงานที่เป็น บี ทู บี ทำระบบหลังบ้านเนี่ย Operator ก็เริ่มใช้โมดูล เข้ามาในหมวดที่เป็นเรื่องของ Ecosystem มากขึ้นนะครับก็คือบางงานสามารถตัดออก outsource ให้ partner ร่วมให้บริการเนี่ยครับเป็นเป็นที่มานะครับถึงทำให้เรามองว่าเทรนด์เนี่ยคู่แข่งเราจริงๆแล้วเนี่ย ต้องต้องเรียกว่าคู่แข่งทางตรงของเราคือ operator แต่เทรนด์ของเขาคือเขากำลัง move ไปในลักษณะของการลดคนและ outsource งานให้มากยิ่งขึ้นผมว่าเป็นเป็น
อืม
opportunity เชิงบวกนะครับส่วนอีกมิติหนึ่งนะครับในส่วนที่เป็น tech company อื่นนะครับผมมองว่าความสามารถเนี่ยคงไม่ต่างกันแต่ประสบการณ์ที่เคย handle transaction วันละหลายๆสิบล้าน transaction ของจริงร่วมกับค่ายมือถือเนี่ยผมว่า limit นะครับเพราะไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาส
อืม
เคลมได้ว่ามีประสบการณ์ทำจุดนี้มาแล้วครับผม
ครับผมนะฮะในแง่ของตัวผลประกอบการเองโดยภาพรวมปีนี้คุณชวัลคิดว่าจะเติบโตกว่าปีหกสามไหมครับตรงจุดนี้ฮะ
ครับตอนนี้เนี่ยทางงบการเงินไตรมาสหนึ่งเนี่ยของทางบอร์ดได้อ่าก็ได้ approve อนุมัติแล้วนะครับก็อยู่ที่รอที่จะอัปโหลดขึ้นไปในระบบของทางเซ็ตนะครับ
ครับผม
ครับผมก็
ตัวเลขตัวเลขนี้เป็นยังไงฮะดีกว่าที่เราแบบว่าคาดดีกว่าที่คาดไหมหรือว่าเป็นไปตามคาดหมายฮะตรงจุดนี้ฮะ
ต้องเรียกว่า ตัวเลขเนี่ยนะครับผลประกอบการก็เติบโตตามทิศทางของของธุรกิจบริษัทครับผม
อืมครับผมนะฮะในส่วนของนโยบายการจ่ายปันผลนะฮะของ แอดเทค Hub นี่เป็นยังไงบ้างครับคุณชวัลครับ
นโยนโยบายการจ่ายปันผลนะครับของบริษัทเราเนี่ยนะครับที่ระบุในหนังสือชี้ชวนคือไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะครับ
อืมครับผมนะหรือว่า ถ้าเกิดว่าจะได้เงินปันผลก็ต้องรอในส่วนของปิดรอบบัญชีของปีหกสี่ก่อนใช่ไหมครับตรงจุดนี้ฮะ
ครับผมกำลังกำลังศึกษาดูว่าอ่าครับผม
อืม
ว่าถ้า ในขั้นตอนเนี่ยของทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอนุญาตให้ทำอะไรยังไงได้บ้างครับผม
อ๋อครับผมนะอยากให้คุณชวนมีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนนะฮะแล้วก็ผู้ถือหุ้นของ แอดเทค Up นะฮะว่า มีไอเดียมีอะไรบ้างเชิญชวนนะเอ๊ะเนี่ย แอดเทค Up มีความน่าสนใจนะมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจการของ แอดเทค Up อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม ก็อยากจะนำฝากไปถึงนะครับท่านผู้ถือหุ้น แอดเทค นะครับหรือ ADD นะครับที่ทำการจองซื้อเข้ามานะครับและหรือนะครับนักลงทุนที่กำลังพิจารณานะครับบริษัทนะครับผมอยากนำเรียนว่าบริษัท แอดเทค Hub เนี่ยนะครับก็เป็นบริษัท Tech Company นะครับซึ่งเกาะอยู่ในโลกดิจิตอลนะครับแล้วก็ทำการค้าหรือหรือธุรกิจเนี่ยคู่กับ Telecom Provider นะครับซึ่งเป็นคู่ค้าหลักของเรานะครับก็อยากให้มองหุ้น แอดเทค นะครับเป็นหุ้นที่เกาะกระแสอยู่ในเมกะเทรนด์นะครับและด้วยความมุ่งมั่นนะครับและความชำนาญเนี่ยเราก็มั่นใจว่าเราจะสร้างให้
อืม
ADD หรือ แอด ของเราเนี่ยเป็น growth stock นะครับแล้วก็คำนึงถึง คุณประโยชน์นะครับของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าพันธมิตรนะครับผู้ถือหุ้นนะครับก็สร้าง เรียกว่า แอดนะครับให้เป็นให้เป็นที่พึงพอใจนะครับจุดสังเกตนะครับถ้าในไลฟ์สไตล์ของทุกท่านนะครับยังคง เห็นคนใช้งานสมาร์ทโฟน smart device นะครับในปริมาณที่มากนะครับในความถี่ที่มาก นั่นหมายถึงนะครับโอกาสที่ แอด นะครับจะมี opportunity ในการ เติบโตได้อีกมากตามไปด้วยครับผมขอฝาก ADD ไว้ให้พิจารณาครับ
ครับผมในรายการสายตรงอินไซต์ต้องขอขอบคุณคุณชวัลบุญประกอบศักดิ์นะประธานเจ้าที่บริหารบริษัท แอดเทค ฮับ นะหรือว่าหุ้นแอดละกันนะที่มาให้สัมภาษณ์พิเศษในวันนี้มาเล่าถึงเรื่องราวความน่าสนใจนะเรียกถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของเมกะเทรนตรงจุดนี้ขอบคุณมากครับคุณชวัลครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับผมนี่คือวิสัยทัศน์นะครับหรือว่ามุมมองของคุณชวัลนะครับบุญประกอบศักดิ์ถือว่าเป็น ซี อี โอ ของ แอดเทค ฮับ ถือว่าเป็นอะไรที่มีความน่าสนใจต้องบอกว่าเป็นกิจการ เล็กนะแต่ว่าความสามารถในการทำกำไรต้องบอกเลยว่าไม่แพ้บริษัทขนาดกลางและขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาดหุ้นในวันนี้นะด้วยว่ารายการ สายตรงอินไซต์ในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับผม